สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามารีวิวลูกไส้ครับ DC 70 หลังจากที่ไปแต่งปากกับช่างเอมานะครับผม ช่างเอบุรีรัมย์นะครับ เพิ่นเอาปากมาส่งมื้อก่อนนี่ครับ นี่ก็ไปลองข้าวนาปังมาแล้ว 9 ไร่นะครับ โอ้ จวดดีขนาดเลยครับพี่น้อง สายพานร่องคูนะครับ เกี่ยวดันข้อสปริง ปากเลส นิ้วไม้นะครับผม จัดตู้เบา แต่ว่าตัวนี้บ่ได้ยกฝาตู้นะครับ ตะแกรงเดิมอยู่ท้ายซิ่งนะครับ ไปดันมาเมื่อวาน โอ้ มื้อก่อนนี่จวดขนาดครับ กินเต็มปากแล่นปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด หรือว่ามันอาจจะเป็นที่ข้าวตั้งนะครับ ตัวนี้มื้อวานมื้อก่อนนี่ข้าวบ่มีล้มจักต้นเลยนะครับผม อันนี้ก็แต่งมาเพื่อสำหรับสู้ข้าวล้มครับ เดี๋ยวก็ต้องไปเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าข้าวล้มมันสิดันดีส่ำใดนะครับ ช่างเอจัดให้นะครับผม นี่ช่างเพิ่นก็รับประกันว่าเกี่ยวได้เบิดมื้อเบิดคืนครับ บ่มีติดบ่มีคา ปัญหาเก่าที่ก่อนผมจะเอาไปแต่งนะครับ ก็คือส่วนมากมันพันอยู่ออกเกอร์นะครับผม ออกเกอร์เดิมนะครับ มันจะมีนิ้วพุบโผล่ ยามเจอข้าวล้มหรือว่าข้าวอยู่ใต้ฮ่มไม้นะครับ ซุ่มแบบข้าวเฟียงอ่อนๆมันฝะนะครับผม กินเข้าไปมันก็สิพันอยู่นี่นะครับผม มันก็เฮ็ดตีข้าวให้เม็ดข้าวหล่นนะครับผม มันก็ต้องเที่ยวถอยปากดูๆเอาอะ บ่ปลื้มเลยครับเดิมๆ ก็เลยหาช่างนะครับผม ก็ได้ไปพ้อช่างเอเพิ่นครับ เพิ่นก็มาจัดการดำเนินการให้ ตอนนี้ก็ถอดปากไปเฮ็ดอยู่ร้านเพิ่นนะครับผม แต่ว่ามื้อมาเฮ็ดเพิ่นก็มีแต่งข้อสปริงไว้นะครับผม แล้วก็ใส่สายพานร่องคูใส่ตูดซิ่งไว้นะครับผม ปากเพิ่นก็ไปเฮ็ดอยู่ร้านเพิ่นนะครับ นัดวันเวลากัน เพิ่นก็ฮอดมื้อเพิ่นก็มาส่งครับ เสร็จเรียบร้อยก็มาลองนะครับผม ถือว่าเวิร์กอยู่ ไปเกี่ยวข้าวตั้งนะครับผม ก็ได้การอยู่ มันลื่นนะครับผม เสียงเครื่องนี่นิ่มเลยนะครับผม บ่ได้มีแบบว่าดันอื้อนะครับ เพราะว่าเฮาแล่นเต็มปาก ปากใหญ่ก็มันก็ต้องกินคำใหญ่นะครับ แต่ว่าอันนี้มันนิ่มไปเลยนะครับ นะ รอบก็บ่ได้เร่งเต็มที่ครับ เร่งเต็มแฮงมันหมุนเร็วนะครับผม มันตีเข้าโพด เร่งประมาณครึ่งๆก็ทำงานได้แล้วครับเนี่ย สีเฟียงออกดากสบายเลยนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นนิ้วซิ่งนะครับ ของรถใหญ่นะครับผม นิ้วเดิมมันบ่ได้ใส่นะครับผม ช่างเพิ่นก็จัดนิ้วซิ่งมาให้ อันนี้ก็เกี่ยวเลสครับ ผมให้ช่างเพิ่นเฮ็ดสีม่วงนะครับ สีม่วง อันนี้ม่วงก็ซื่อ แต่ว่าโตลูกดาวมันล้อโน้มมันนี่มันสีม่วงประกายนะครับผม เนี่ยสีมันจ้าบกันเลย ถ้าได้ล้างนะครับผม เกี่ยวมา เป็นม่อมแม่มแม่งหน่อยนะครับผม อันนี้ก็ครอบราวก็เป็นท่อ PVC ธรรมดานะครับ ตัดมาใส่ ของเก่ามันนี่เป็นสีดำนะครับ อันนี้ช่างเพิ่นว่ามันลื่นดีอยู่กันครับ บ่ค่อยเฮ็ดให้ฮวงข้าวมันห้อยนะครับ นี่ครับใบตัดใหม่ หัวจรวดใหม่ปูเลสครับ โซ่ข้อเดิม เฮ็ดแค่ ข้อสปริงนะครับผม เข้าไปข้างในตะแกรงก็ยังใช้ตะแกรงเดิมอยู่นะครับ เนี่ยเขาก็จะมีสายพานรองคู เนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งครับ อันนี้สติกเกอร์ช่องเฮาครับ ติดตั้งแต่ได้รถใหม่ๆครับ5 ปีละ ยังไม่ทันได้จืดจางนะครับ เนี่ย นี่ครับสายพานรองคู นี่ อันนี้ก็มีส่วนนะครับแห้งดีอยู่ กินเข้าไปส่วนมากมันก็สิคันมันส่งหนักนะมันก็สิฟรีอยู่นี่นะครับ แต่ว่า จัดลองคูเข้าไปในบ่มีค่าครับคันจำใดทำหนึ่งมันก็ปึ๊ดไปเลยนะครับผม นิ้วเพิ่นก็ตัดออกนะครับ นิ้วตู้นวดอยู่ข้างใน เป็นสูตรของทางร้านนะครับ เพิ่นก็ตัดออกเฮ็ดให้มันเบานะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ความกว้างของปากก็ จากมุมนี้นะครับ ผมเอาแต่ละเม็ดวัดเบิ้งเมื่อกี้นะครับผมมุมนี้มาหอดมุมนี้45 2 เมตร 45นะครับผม นะถือว่ากว้างออกหลายครับของเก่านี่ก็สิประมาณ2 เมตรเนาะ ก็ออกอีก45แต่ว่า คันสุดใบมีดมันเลยนี่ประมาณ2 เมตร 50ครับนี่อยู่ด้านนอกเนาะ เนี่ย2 เมตร 50แต่ว่าระยะตัดเข่าเข้าไปมันก็อยู่ข้างในแค่นี้นะครับผม ก็ถือว่ากว้างขึ้นหลายนะครับผม ย่ามเกี่ยวนี่ เกี่ยวเลี้ยวไปได้เลยนะครับ บ่เหยียบเขา นะครับ เคยแท่งหัวมุม3 รอบ อันนี้ก็ได้แท่ง2 รอบครับ รอบแรกเขาเกี่ยวเลี้ยวไปเลย รอบสองเขาเก็บมุมไปครับบัดนี้ จบ ย่นระยะเวลาการทำงานเขาได้หลายครับ เดี๋ยวผมสิเร่งให้เบิ่ง ว่า มันหล่นออกมาหลายปานใด เห็นบ่ครับ เนี่ยหล่นออกมาประมาณ40 เซนนะครับ นี่สร้างเพิ่นตัดขยายเพิ่นเอาออกสองฝั่งนะครับสองข้าง ไม่ได้ขยายออกแต่ด้านซ้ายด้านเดียวนะครับ ออกทั้งสองข้างเลยบ่ว่าจะเป็นซ้ายหรือเป็นขวาเพิ่นขยายออกความเห็นบ่ครับ อันนี้ ครับ คือมาหอดไว้เถอะพ่อ นี่ครับเห็นบ่ของเก่ามันสิประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ยับออกมาอีก
อยู่นะว่าหันโทรมาว่าบ่อยู่บ้าน
พอควรครับ ไปเห็นหยังอยู่นะซองเมืองเขางามบ่
ทางเอาไอ้มันเปลี่ยนนะมันแท้
ใกล้ได้เกี่ยวไป
โอ้กำลังถอกเบิดนี่ถ้า
ครับ
เดือนนี้ละมั้งคันว่าวันที่2ที่3
เอาไปวอร์มรถเนี่ยเด้อ
เขาดอกเอาตัวใช่เดี๋ยวมาซุ่มโอ้เขียว
เดี๋ยวส้มเส้นนี่ส้มเส้นนี่เป็นเด้
เขียวมันเฮ็ดแบบใหม่ในตัวนี้
จับบ่
จับจับโอ้
นิ้วรถใหญ่เด้
เนี่ย
แม่น
โอ้
ของเก่านี่เป็นงอๆตัวอันนี้มันเป็นยาว
อันนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยติตัวนี้
ๆของเก่ามันครับ แต่ว่าสร้างมันไปขยายออกพอ
โอ้
ขยายออกนี่เด้กลางๆตัดตัวนี่แหละครับ ระยะต่อมัน ช่างเพิ่นก็จัดให้แบบนี้ปากกับต่อคือกันครับนี่
อืม
ห้อยต่อ
เขาพันใดว่าคือเม็ดใหญ่แต่ว่าอีแดงนั่นว่า
นี่ครับ นี่ห้อยต่อ
อืม
อันนี้ปากกับปูเรียนเรียบร้อยครับ ขยาย ออก
คนเอามาส่งเลยติ
เอามาส่งครับพ่อ
บ่เดี๋ยวอันไกลไปก็มาเอาใส่ถุงว่าตัวละเมื่อใดเนาะนี่ว่า เดี๋ยวเบิ่งอยู่มานาซุมื้อออกมาซุมื้อเดี๋ยวก็เที่ยวเส้นบุญ
นะครับอันนี้ก็ให้สร้างบีเฮาครับ จัดแต่งใส่กล้องมองถังให้ครับที่แรกก็ใส่มองทัว ยกทัวขึ้นสายกล้องขาดก็เลยว่าสิยับมาใส่ ให้มันเลียวเห็นเขาในถังนะครับเพราะว่าเขาบ่รู้ ปริมาณเขาในถังว่ามันหน่อยมันหลายส่ำใด แล้วก็มีแค่กล้องหลังนะครับผมตอนนี้มี2กล้อง เดี๋ยว คนที่พาเขาไปเบิ้ง ข้างในภายในหัวเก๋งนะครับ อันนี้กล้องมองหลัง นี่ครับผมติดไตไฟแบบนี้เลย ชัดดีครับยังมาขึ้นก็ ชัดดีครับสว่างสบายดี นะครับผมนี่กล้องตัวหนึ่งที่ว่ามันขาดผมติดใส่ท่อยกท่อทรงเขานะย่ำยกขึ้นแล้วนั่งในหัวเก๋งมันเลี้ยวไ่เห็นนะครับผมก็เลยคิดว่าที่เส้นนี้มันน่าจะ work <laughs> เอาว่าใส่แล้วสายมันสั่นนะครับยกขามาแล้วไปฟังผุ่นมันขาดเลยนะครับผม แต่ว่ามันก็สิบ่ค่อยได้ ได้เบิ่งบันไดหรอกครับเพราะว่ามันก็ช้ำเรื่องพ่อเห็นอยู่นะทอทรงเขานี่ก็เลยว่าสิย้ายกล้องจุดนี้เข้าไปไว้ในถัง พอได้เบิ่งปริมาณเขาในถังนะครับ มันมีเตือนแค่บอกเขาเต็มแต่ว่าบ่ได้มีเตือนนะครับระดับเขาอยู่ในนี่หน่อยหลายส่ำใด ย่ำลักษณะเฮาไปเกี่ยวเขาอยู่ใน ไหหน้าเฮาสิแบ่งอุ้มออกมาจังซี่ย่ำเฮาได้
ใกล้แล้วดีเดือนหน้าใกล้แล้วบ่เกินวันที่
เกี่ยวทรงไกลๆไม่ได้รู้นะครับว่าเขามันเหลือหน่อยเหลือหลาย
1 2 3 10 สิ้นเดือนพฤศจิกายนนี่เบิด
อัดออกมาได้ส่ำใดนะครับ
เดี๋ยวไม่รับเละมึง
อันนี้ครับช่างเพิ่นกำลัง
วันแล้วพอใจ
ทำการ modify
เออเออ
อันนี้
ช่างผู้ชำนาญงาน
แม่บ้านพ่อควันครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้แหละราคา1 2 3 4 5 6 6หลัก <laughs> นะครับผมจะตอบในคอมเมนต์ครับ โอ้พอถึง6หลัก5หลักสินะครับ อันนี้แอร์อันนี้ตู้แอร์ ซื้อมา ว่างนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งรีวิวภายในหัวเก๋งนะครับผม
ให้ดีขับรถ
ยังเก็บอุดรายละเอียดยังบ่ทันได้เรียบร้อยครับมื้อนี้ก็สิมี modify
ได้เลยฟันไม่เกี่ยวเลยดี ให้ดีต้อง
ติดกล้องมองทางกับเฮ็ด หม่องที่ว่างเกือบนะครับผมใส่รองเท้า
โอ้ยอันนี้เฮ็ดกล้องไว้ตอนนี้ดี
ยัง
เฮ็ดกล้องใช้ดังเดียวไว้ตอนรถคันนี้
รองเท้าเหยียบขึ้นไปนี่ขี้ฝุ่นขี้ดินเต็มเข้าไปน้ำเลยนะครับผม
เอ อดังเดียวดีๆนะ
ผมจัดการโอ้ยแก้แล้วนี่รอบนึงแล้ว
นี่ครับ
มึงแกไปเย็นกูดูกวดเท
นี่เบิ่งภายในครับ บ่มีเครื่องเสียงนะครับมีแค่
โอ้ยแก้ไป
แอร์นะครับผมกับปัดน้ำฝนครับลูกเล่นในหัวเก๋ง มีแค่นี้ อันนี้ผมกะ มีห้อนพร้อมนะครับผม
นะฮะ
เนี่ย ใส่ได้เลยครับเนี่ย
ยังว่าดี
นี่ครับ ติดตั้งมาเสียก็ลอดออกไปนี่ครับ ปากลำโพงก็อยู่ด้านนอกนะ อันนี้ก็กล้อง อันนี้กล้องมองหลังครับ อันนี้กล้องมองทอที่ว่ามันขาดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ
เอารถ อยู่กับเจ้าบูแล้ว
อันนี้ผมก็เฮ็ดพอแล้วได้นะครับ เพราะว่าเฝ้าๆกันขี้ฝุ่นเขาในหัวเก๋งนะครับ พ่อ
ทางแบบน้อยคนเลย
กันฝุ่นได้ยักหน่อย
รถมา
นะครับผมเฮ็ดแบบ คัดเอาดีนะ เพราะว่าน่าจะเอาแบบพวก
เมื่อวานฝนบ่ตกแห้งอัน
หุ่มขั้นเกียร์นะครับ มาดัดแปลงใส่ น่าจะสวยนะครับ
ฝุ่นแห้ง
นี่ครับก็สิประมาณนี้
เกี่ยวไฟวัน
เดิมๆมันก็มีซิลิคอกซิลิโคนไล่อุดพวกนี้ครับ ขอบน้ำมุมเขาเหลียวเบิงช่องใดที่แสงเขาก็อุดไปเลยครับ เดี๋ยวพี่เปิดสวิตช์ให้เบิ่งกล้องนะครับผม
โอ้ คนเราไม่ได้
นี่ครับ ลักษณะกล้องหลังก็จะประมาณนี้เหมือนกล้องรถยนต์เลยนะครับเป็นจอ Android เล่นลูกเล่นเหมือน iPad นะครับ อันนี้ผมให้เพิ่นจ้างเพิ่นติด
ไปใส่ไปเบิ่งของงาน
เชื่อมกล้องตลอด24นะครับ เปิดขึ้นไกมันขึ้นกล้องเลยนะครับผม
ยายจุไปขายของ
ที่จริงตัวนี้มันเป็นแบบ เวลาเขาใส่เกียร์ถอยมันค่อยขึ้นนะครับ แต่ว่าผมให้สร้างเพิ่นต่อตรงเลยให้มันออกกล้องตลอดนะครับยามเขาเปิดสวิตช์อันนี้สายมันขาดครับเลยบ่ติด อันนี้ฮอนก็ใส่ได้นะครับ เสียงก็มี7เสียงลูกเล่นนะครับ อันนี้ก็เว้าไม่ โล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  test
โอ้
เอาคำคมเลยพ่อคำคมนะ
เลอะ เลอะเลอะ
บีบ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 เนี่ย
บีบตัวนี้
คำคมนะ
เลอะเลอะ เลอะเลอะอย่าลืมนะครับท่าน วันที่1พฤศจิกายนนี้ก็ จะลงสู่จอกันแล้ว
ครับ
นะครับขอให้โชคดี
สายสาย
ลื่นลื่นสอยสอยเฮ็ดไม่เฮ็ดก็ได้กิน
เอา ไปได้สวยมาใส่เยอะ
หลวงพ่อเนี่ยบิณฑบาต
โอ้หลวงพ่อ
หลวงพ่อเนี่ย บางนั้นบอกว่าไปบวชน้ำจะ
แก้วแก้วแก้ว
เป็นเบาเนาะบอกกัน
นี่ครับ อันนี้ก็ปิดเปิด
ยังบ้านพวก
สวิตช์นะครับ
มันชื่อว่า
อันนี้เปิดพัดลมมาซื้อนะครับ ตัวนี้ก็ทำงาน เพราะว่าริบบิ้นมาตัดใส่นะครับ
นั้นถ้ามาบวช
เพื่อสังเกตได้ง่ายว่าคอมแอร์เขาทำงานบ่
ออกมาได้กินได้โอ้ยบ่บวช
นะครับ คันโตริบบิ้นนี่มันลอยก็แสดงว่าเข้ามาทำงานครับก็จะเย็น นะครับผม อันนี้ก็สิมีคร่าวๆประมาณนี้ใส่เลี่ยนก็สิ มี6-7เสียงลูกเล่นหลายแต่ว่าผมสิบ่บีบนะ นี่ครับแล้วก็สิมีติดตั้ง ถังดับเพลิงชนิดพกพานะครับ เนี่ย เพื่อเป็นฟืนเป็นไฟครับ เพราะว่ารถเฮาทำงานกับหน้าร้อนผมติดไว้ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยมันเป็นขายึดอยู่เนี่ยครับ ทางหัวฉีดแบบพกพานะ ประมาณนี้นะครับผม รีวิวคร่าวๆ พี่น้อง FC ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรค่อยคอมเมนต์ทักทายติชมกันเข้ามานะครับ อันนี้ก็ว่ารถหกล้อมินิโดมิเนเตอร์มาติดนะครับผม เพิ่นประกาศขาย500ผมก็เลยไปเอามาเลย ของใหม่เพิ่นเฮ็ดเป็นบ่อนอน ผมก็เลยไปขอแกะฟังคนสอนมาครับ
เอาอีว่าสิอยู่ออกรถใหม่บ่อยู่เบิ่งอีหลีเด้
แม่นบ่พ่อ
เอออีหลีเด้ ซุ่มตื่นเดี๋ยวว่าบอกไปเกี่ยวเฮา
บ่เคย
ผู้ใดคันน่ะอยู่นี่
บ่เคยเห็นมันนะ
บ่เคยเห็นเนาะ บ่เคยเห็นตัว
แต่งสองอย่างหมดนี้ปีนี้ แต่งปากกับใส่หัวเก๋งครับ
ปล่อยลูกน้องแล้วแม่จะแต่งมาหลาย <laughs> ใกล้ๆแล้วเด้
เอาเฮ็ดใส่ของมันสำบายแล้วพ่อ
เบิ่ง จะเลือกปลูกไว้ได้หรือไม่
เฮ็ดคือเก่าละอ้อย
ว่าเลือกบอก
เต็งๆก็ได้อยู่ได้ย้อนอ้อยนั่นละ
พญพจน์อันพญพจน์ก็เอามาได้เดี๋ยวมาหาอยู่ เบิ่งวันที่ 18 ค่าเงินพ่อจ่ายหลายอย่างพ่อก็ได้ เข้าทะเบียนอยู่ดอกเดียวรถเติมพ่อ
โอเค โอเค เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า EP หน้าครับ เอาพ่อควัน เดี๋ยวลาพี่น้อง FC ไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยคุยกันหลังไมค์ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนครับผม
เบิ่ง
สวัสดีครับ